สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่าน กลับมาเจอกับคุณครูจะยูอีกครั้งนะคะ ในคลิปนี้คุณครูชื่อนางสาวอรจิรา ง๊ะสมั่น ประจำชั้นประถมวัยสองทับสองศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านในเมือง วันนี้คุณครูจะยูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วยที่ ยี่สิบเอ็ด กันนะคะ เรื่องสิ่งมีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิต เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฟังไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
เราจะมาเรียนรู้เรื่องความหมายของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ลักษณะของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ประเภทสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ประโยชน์และโทษของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต และการดูแลอนุรักษ์สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ เรามาดูสิ่งมีชีวิตรอบๆตัวเรากันนะคะเด็กๆมีผึ้ง ต้นไม้ ม้าลาย นก จิราฟ ช้าง สิงโต คน และผีเสื้อค่ะ ลักษณะของสิ่งมีชีวิต สามารถรับประทานอาหารและหายใจได้ ทั้งคนและสัตว์เลยนะคะเด็กๆ และสามารถขับถ่ายได้ เจริญเติบโต เคลื่อนไหวและตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ค่ะ ประโยชน์และโทษของสิ่งมีชีวิตนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคน คนนี่เก่งมากๆนะคะ เด็กๆสามารถสร้างบ้านและซ่อมเครื่องใช้ต่างๆ สร้างเครื่องมือสื่อสารได้ แต่โทษของคนนะคะ คือคนเราชอบไปตัดไม้ทำลายป่า ทำให้ป่าหมดไป และเกิดน้ำท่วมได้ค่ะ การดูแลอนุรักษ์สิ่งมีชีวิต เด็กๆว่าต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ ใช่แล้วค่ะต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิต เด็กๆจะต้องช่วยกันปลูกและดูแลรักษาต้นไม้และป่าไม้ของเรานะคะ มาต่อกันเลยค่ะ สิ่งไม่มีชีวิต เด็กๆเห็นอะไรในภาพนี้บ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เครื่องบิน หิน ฝักบัวรดน้ำ บ้าน บอลลูน และรถค่ะ ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ คือหายใจไม่ได้ เจริญเติบโตไม่ได้ และขับถ่ายไม่ได้ค่ะ มีอยู่สองประเภทได้แก่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น และสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นได้แก่บ้าน รถ สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ได้แก่หิน น้ำตก ทะเล และภูเขาค่ะ ประโยชน์และโทษของสิ่งไม่มีชีวิตค่ะบ้านเป็นที่พักอาศัยไว้ให้เราพักผ่อน รถเป็นพาหนะพาเราไปสถานที่ต่างๆได้ค่ะ ส่วนน้ำตกเนี่ยค่ะ เราสามารถไปเล่นน้ำตกได้ แต่เด็กๆต้องเล่นอย่างระมัดระวังนะคะ ไม่อย่างนั้นน้ำตกอาจจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ การดูแลอนุรักษ์สิ่งไม่มีชีวิตนะคะ อย่างเช่น ภายในบ้านของเรา เราสามารถกวาดเช็ดถูเพื่อให้บ้านสะอาดน่าอยู่ได้ค่ะ ในส่วนสถานที่ต่างๆ อย่างเช่น ที่สาธารณะ หรือว่าทะเล เมื่อเด็กๆไปเที่ยวเล่น เด็กๆก็ช่วยกันเก็บขยะได้นะคะ เพียงเท่านี้ก็จะทำให้โลกของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับคลิปวิดีโอสิ่งมีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิต สิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้างคะเด็กๆ มีคน สัตว์ ต้นไม้นั่นเอง และสิ่งที่ไม่มีชีวิตคือบ้าน รถ และสิ่งของต่างๆนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ เด็กๆพอที่จะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าสิ่งมีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิตเป็นยังไง เด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูก็จบคลิปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมการบ้านที่คุณครูให้ไป เด็กๆไปทำกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูจะยูลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย